มีวัดเก่าแห่งหนึ่งซ่อนตัวอยู่กลางป่าลึกของจังหวัดเหนือ ชาวบ้านเรียกวัดนี้ว่า วัดภูเขายิ้ม เพราะมีพระพุทธรูปองค์หนึ่งประดิษฐานอยู่ในอุโบสถกลางวัด ผู้คนเล่าขานกันว่า พระพุทธรูปองค์นี้มีรอยยิ้มที่แปลกประหลาดไม่เหมือนพระพุทธรูปทั่วไป นักท่องเที่ยวและชาวบ้านที่ผ่านไปมา บางคนเห็นรอยยิ้มขององค์พระแล้วรู้สึกสงบใจยังบอกไม่ถูก แต่บางคนกลับรู้สึกเยือกเย็นและหวาดกลัว ขึ้นอยู่กับจิตใจของผู้มอง วัดแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นมานานหลายร้อยปี และถูกละทิ้งบางส่วน เพราะเส้นทางเข้าออกยาก และป่ารกชัด แต่พระพุทธรูปองค์นี้กลับคงอยู่ท่ามกลางความเงียบสงัด วันหนึ่ง พระธุดงค์นามว่า พระอาจารย์กิตติ เดินทางผ่านป่าลึกเพื่อหาที่บำเพ็ญภาวนา ท่านได้ยินข่าวจากชาวบ้านเกี่ยวกับพระพุทธรูปยิ้ม หลวงพ่อท่านควรระวังนะครับ พระพุทธรูปองค์นั้นไม่เหมือนใคร มีคนเล่าว่า ยิ้มแต่ไม่อาจรู้ใจได้ แต่พระอาจารย์กิติกลับยิ้มบางๆ แล้วตอบว่า หากเป็นของธรรมแท้ ใจเราจะพบความสงบ หากมีสิ่งลี้ลับ ปัญญาและสมาธิจะชี้ทางให้เข้าใจ ค่ำวันนั้น พระอาจารย์กิติเดินผ่านป่ารกชัด กิ่งไม้และเถาวัลย์เกาะตัวเต็มไปหมด จนกระทั่งพบอุโบสถเก่า หลังคาผุพัง ผนังแตกร้าว แต่พระพุทธรูปองค์กลางยังคงตั้งตระหง่าน รอยยิ้มขององค์พระ สะท้อนแสงจันทร์อ่อนๆ ที่ลอดหลังคาลงมา รอยยิ้มเงียบสงัด แต่กลับเหมือนมีชีวิตและวิญญาณ พระอาจารย์กิติเดินเข้าไปใกล้ ปูผ้าสีขาวบนพื้นไม้ แล้วนั่งสมาธิหน้าพระพุทธรูป ไม่ทันไร ท่านรู้สึกได้ว่า รอยยิ้มของพระพุทธรูปค่อยๆเปลี่ยน บางครั้งนุ่มนวลและอบอุ่น บางครั้งกลับเย็นเยือกเย็น เหมือนสายตากำลังจับจ้องลึกถึงจิตใจ เสียงลมพัดและใบไม้ร่วง กลายเป็นเสียงกระซิบเบาๆ เหมือนมีใครกำลังสื่อสารผ่านรอยยิ้ม พระอาจารย์กิติ นิ่งฟังใจตัวเอง รู้ว่าความรู้สึกเหล่านี้ไม่ได้เกิดจากความกลัว แต่เป็นบททดสอบจิตใจของผู้มาเผชิญหน้า ท่านเริ่มสวดมนต์เบาๆ ผสมกับการกำหนดจิตเข้าหาความสงบ แล้วก็ค่อยสังเกตรอยยิ้มที่แปลกประหลาดนั้น ทันใดนั้น รอยยิ้มของพระพุทธรูปเหมือนเปลี่ยนเป็นสัญลักษณ์ของเรื่องราวเก่าแก่ที่ถูกซ่อนอยู่ พระอาจารย์กิติรู้สึกถึงแรงดึงดูดทางจิตใจ ให้ค้นหาความจริงในอดีตของวัดและองค์พระ ค่ำวันนั้น พระอาจารย์กิติเดินผ่านป่ารกชัฏ กิ่งไม้และเถาวัลย์เกาะตัวเต็มไปหมด จนกระทั่งพบอุโบสถเก่า หลังคาผุพัง ผนังแตกร้าว แต่พระพุทธรูปองค์กลางยังคงตั้งตระหง่าน รอยยิ้มขององค์พระ สะท้อนเงาของแสงจันทร์อ่อนๆ ที่ลอดหลังสาลงมา รอยยิ้มเงียบสงัด แต่กลับเหมือนมีชีวิตและวิญญาณ พระอาจารย์กิติเดินเข้าไปใกล้ ปูผ้าสีขาวบนพื้นไม้ แล้วนั่งสมาธิหน้าพระพุทธรูป ไม่ทันไร ท่านรู้สึกได้ว่ารอยยิ้มของพระพุทธรูป ค่อยๆ เปลี่ยนบางครั้งนุ่มนวลและอบอุ่น บางครั้งกลับเย็นเยือกเย็น เหมือนสายตากำลังจับจ้องลึกถึงจิตใจ เสียงลมพัดและใบไม้ร่วง กลายเป็นเสียงกระซิบเบาๆ เหมือนมีใครกำลังสื่อสารผ่านรอยยิ้ม พระอาจารย์กิตินิ่งฟังใจตัวเอง รู้ว่าความรู้สึกเหล่านี้ไม่ได้เกิดจากความกลัว แต่เป็นบททดสอบจิตใจของผู้มาเผชิญหน้า ท่านเริ่มสวดมนต์เบาๆ ผสมกับการกำหนดจิตเข้าหาความสงบ แล้วค่อยๆสังเกตรอยยิ้มที่แปลกประหลาดนั้น ทันใดนั้น รอยยิ้มของพระพุทธรูปเหมือนเปลี่ยนเป็นสัญลักษณ์ของเรื่องราวเก่าแก่ที่ถูกซ่อนอยู่ พระอาจารย์กิติรู้สึกถึงแรงดึงดูดทางจิตใจ ให้ค้นหาความจริงในอดีตของวัดและองค์พระ ค่ำคืนผ่านไป พระอาจารย์กิติยังนั่งสมาธิหน้าพระพุทธรูปยิ้ม บรรยากาศรอบๆเงียบสงัด มีเพียงเสียงใบไม้กระทบพื้นผุ เสียงลมพัดเบาๆ เมื่อจิตสงบลง รอยยิ้มของพระพุทธรูปเริ่มเหมือนสะท้อนความทรงจำเก่าแก่ ภาพอดีตของวัดที่เคยเต็มไปด้วยผู้คน พระสงฆ์หลายรูปกำลังสอนศีลธรรมแก่ชาวบ้าน แต่แล้วเกิดเหตุการณ์ลึกลับ ไฟไหม้วัดอย่างรุนแรง พระสงฆ์บางรูปสูญหาย ชาวบ้านต่างวิ่งหนี ความเศร้าและความผิดหวัง สะสมเป็นพลังบางอย่างที่ติดอยู่กับองค์พระ พระอาจารย์กิติรู้สึกถึงแรงดึงดูดทางจิตใจ ราวกับองค์พระต้องการให้ท่านค้นหาความจริง และปลดปล่อยพลังลี้ลับนั้น ทันใดนั้น เสียงเบาๆดังขึ้นในหัวใจท่านเหมือนกระซิบ จงรู้จักความทุกข์และปลดปล่อยมัน ไม่ใช่เพียงเพื่อผู้ล่วงลับ แต่เพื่อผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ เช่นเจ้าด้วย พระอาจารย์กิติเริ่มสวดบทสวดเมตตาและพระพุทธคุณ พร้อมกำหนดจิตเข้าหาพระพุทธรูป รอยยิ้มขององค์พระค่อยๆเปลี่ยนอีกครั้ง จากอบอุ่นเป็นลึกลับและลึกซึ้ง ราวกับต้องการบอกเล่าความจริงที่ถูกซ่อนมาหลายร้อยปี เขาได้เห็นเงาบางๆของพระสงฆ์เก่าแก่และชาวบ้านที่เคยอยู่ที่นี่ รอยยิ้มของพระพุทธรูปเหมือนสะท้อนความผูกพันระหว่างอดีตและปัจจุบัน พระอาจารย์กิติรู้ทันทีว่า องค์พระไม่ได้ลึกลับเพื่อให้หวาดกลัว แต่เป็นบททดสอบจิตใจ ผู้ใดสงบและมีเมตตาจะเข้าใจความหมายของรอยยิ้มนั้น พระอาจารย์กิติสวดต่อด้วยบทสวดเมตตาและอุทิศบุญกุศล พร้อมกำหนดจิตให้สงบที่สุด รอยยิ้มขององค์พระกลับคืนสู่ความอ่อนโยน เงาดำทั้งหมดค่อยๆจางหายไป เหลือเพียงความสงบและพลังแห่งเมตตา ค่ำคืนนี้ พระอาจารย์กิติรู้สึกว่า ตนเองได้ผ่านบททดสอบจิตใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และเข้าใจความหมายของรอยยิ้มองค์พระอย่างแท้จริง หลังจากค่ำคืนแห่งบททดสอบ พระอาจารย์กิติยังคงนั่งสมาธิหน้าพระพุทธรูปยิ้ม อยู่ๆรอยยิ้มขององค์พระเหมือนขยับและเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยจนสังเกตได้ ทันใดนั้น เงาดำปรากฏรอบองค์พระ ราวกับม่านแห่งความลี้ลับถูกดึงออกมา เงานั้นเคลื่อนไหวเหมือนเป็นร่างของผู้ล่วงลับ เสียงลมหายใจเบาๆดังก้องในอุโบสถ พระอาจารย์กิติรู้สึกถึงแรงดึงดูดทางจิตใจทำให้จิตใจสั่นไหว รอยยิ้มขององค์พระเปลี่ยนเป็นรอยยิ้มเยือกเย็นและลึกซึ้ง เหมือนกำลังถามคำถาม เจ้าพร้อมจะเข้าใจความจริงของอดีต และยอมรับมันหรือไม่ พระอาจารย์กิติกำหนดจิตสวดมนต์บทสั้นๆ เพื่อรักษาความสงบ ทันใดนั้น เงาดำในอุโบสถเริ่มแปรเปลี่ยนเป็นภาพอดีต พระสงฆ์เก่าแก่กำลังช่วยเหลือชาวบ้านในวิกฤตภัยธรรมชาติ บางคนเสียชีวิตจากไฟไหม้และโรคระบาด พระพุทธรูปถูกสร้างขึ้นเพื่อเตือนใจผู้คนให้เมตตาและมีสติ แรงดึงดูดจากรอยยิ้มขององค์พระ เหมือนทดสอบความเข้มแข็งของจิตใจ พระอาจารย์กิติต้องเผชิญกับความเศร้าและความทุกข์ของอดีต แต่ไม่หวาดกลัวและไม่ละทิ้งสมาธิ เมื่อท่านยืนหยัดในความสงบ รอยยิ้มของพระพุทธรูปค่อยๆ อบอุ่นขึ้น แสงจันทร์สะท้อนบนใบหน้าขององค์พระทำให้พระอาจารย์กิติเข้าใจทันทีว่า พระพุทธรูปยิ้มไม่ได้ลึกลับเพื่อลองใจ แต่เป็นทางชี้สู่ความสงบและเมตตา ท่านสวดต่อด้วย บทสวดเมตตาและอุทิศบุญกุศล พร้อมกำหนดจิตให้สงบที่สุด รอยยิ้มขององค์พระกลับคืนสู่ความอ่อนโยน เงาดำทั้งหมดค่อยๆ จางหายไป เหลือเพียงความสงบและพลังแห่งเมตตา ค่ำคืนนี้ พระอาจารย์กิติรู้สึกว่า ตนเองได้ผ่านบททดสอบจิตใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และเข้าใจความหมายของรอยยิ้มองค์พระอย่างแท้จริง หลังจากค่ำคืนแห่งบททดสอบ พระอาจารย์กิติยังคงนั่งสมาธิหน้าพระพุทธรูปยิ้ม เขาเริ่มสังเกตเห็นรายละเอียดเก่าแก่บนผนังและฐานพระพุทธรูป บนฐานมีจารึกอักษรเก่าที่เล่าถึงการสร้างวัด พระสงฆ์ในอดีตสร้างองค์พระนี้เพื่อปกป้องจิตใจชาวบ้าน และเป็นศูนย์รวมแห่งความเมตตา แต่ความทุกข์และภัยธรรมชาติเกิดขึ้นทำให้เรื่องราวถูกลืม และพลังขององค์พระติดค้างอยู่ในรอยยิ้ม พระอาจารย์กิติเข้าใจทันทีว่า รอยยิ้มนี้ไม่ได้แค่สวยงามหรือลึกลับ แต่เป็นตัวแทนของความผูกพันระหว่างอดีตและปัจจุบัน ท่านเริ่มสวดมนต์บทยาวเพื่ออุทิศบุญกุศลแก่ชาวบ้านและพระสงฆ์ที่ล่วงลับ รอยยิ้มขององค์พระค่อยๆอบอุ่นขึ้น แสงจันทร์สะท้อนบนใบหน้าขององค์พระ เหมือนแสง
แห่งการปลดปล่อย เงามืดและภาพอดีตที่เคยล้อมรอบ ค่อยๆจางหายไป ทันใดนั้น พระอาจารย์รู้สึกได้ถึง พลังสงบไหลเวียนทั่ววัด ความเศร้า ความทุกข์ และพลังลี้ลับที่ติดค้างถูกคลายออก วัดร้างกลับเต็มไปด้วยความสงบและความศักดิ์สิทธิ์ รอยยิ้มของพระพุทธรูปกลับมาเป็นรอยยิ้มอ่อนโยน และเต็มไปด้วยเมตตา พระอาจารย์กิติยิ้มบางๆ รู้สึกว่าตนเองและวัดต่างถูกปลดปล่อยไปพร้อมกัน ค่ำคืนนี้เป็นคืนที่วัดภูเขายิ้มกลับมามีชีวิตในทางจิตใจ แม้จะร้างทางกาย แต่พลังแห่งเมตตาและความสงบยังคงอยู่ตลอดไป รุ่งเช้า พระอาจารย์กิตติสำรวจรอบวัด เขาพบว่าพื้นที่รอบอุโบสถเต็มไปด้วยความเงียบสงบและบรรยากาศอบอุ่น แสงแดดลอดผ่านช่องหลังคาและกิ่งไม้ใหญ่ทำให้ผนังเก่าผุพัง และพระพุทธรูปยิ้มเปล่งประกายอ่อนโยน ท่านสังเกตว่า รอยยิ้มขององค์พระไม่ใช่เรื่องลึกลับหรือชวนหวาดกลัวอีกต่อไป แต่เป็นสะพานเชื่อมระหว่างอดีตและปัจจุบัน ผู้ล่วงลับที่เคยทุกข์และผูกติดอยู่กับวัด ได้รับความสงบ ชาวบ้านและผู้มาเยือนรู้สึกถึงความเมตตาและความสงบที่แท้จริง พระอาจารย์กิตติกล่าวกับชาวบ้านที่เริ่มกลับเข้ามาดูวัด ความยิ้มขององค์พระไม่ใช่เรื่องลี้ลับ แต่เป็นบทเรียนให้เราเข้าใจความทุกข์และการปล่อยวาง ความเมตตาและการให้อภัย ช่วยให้ทั้งผู้เป็นและผู้ล่วงลับสงบใจ ท่านยังสอนว่า การเข้ามาใกล้องค์พระต้องตั้งจิตใจสงบและมีเมตตา ใครที่เข้าใจและรับบทเรียนจะเห็นรอยยิ้มของพระพุทธรูปอบอุ่นและชัดเจน ใครที่ยังมีความทุกข์หรือความโกรธ จะรู้สึกถึงความลึกลับและท้าทายจิตใจ พระอาจารย์กิตติสวดมนต์อีกครั้งเพื่ออุทิศบุญกุศลให้ผู้ล่วงลับและเพื่อให้วัดแห่งนี้เป็นศูนย์รวมจิตใจและความสงบสำหรับทุกคน ค่ำวันนี้ วัดภูเขายิ้มไม่ใช่เพียงโบราณสถาน แต่กลายเป็นแหล่งพลังแห่งเมตตาและความสงบใจที่ยังคงอยู่ตราบนานเท่านาน หลังจากพระอาจารย์กิตติปลดปล่อยพลังลี้ลับในวัด วัดภูเขายิ้มเริ่มมีผู้มาเยือนบ้าง ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวเริ่มเข้าไปชื่นชมบรรยากาศสงบของวัด มีเด็กหนุ่มนักศึกษาเดินทางมาด้วยความอยากรู้ใจ เขาเดินเข้ามาในอุโบสถ รู้สึกถึงความเงียบ และพลังที่สงบล้อมรอบพระพุทธรูป รอยยิ้มขององค์พระทำให้เขารู้สึกอบอุ่นและสงบใจ คลายความกังวลและความเครียดในใจ เหมือนมีใครคอยชี้ทางให้คิดดีและทำดี พระอาจารย์กิตติสังเกตและพูดกับเขาเบาๆ รอยยิ้มนี้ไม่ได้ทำให้หวาดกลัว แต่สอนให้รู้จักความสงบและความเมตตา ใครใจสงบและมีเมตตาจะเข้าใจมันอย่างลึกซึ้ง เด็กหนุ่มค่อยๆนั่งสมาธิหน้าพระพุทธรูป เขาสัมผัสได้ว่าความกังวลและความทุกข์บางส่วนค่อยๆจางหาย รอยยิ้มขององค์พระเหมือนสะท้อนความสงบใจจากอดีตมายังปัจจุบัน ผู้มาเยือนคนอื่นๆก็เริ่มรับรู้ถึงพลังนี้ บางคนที่เคยหดหู่รู้สึกเบาใจ บางคนที่เครียดจากชีวิตประจำวันรู้สึกสงบ และบางคนเข้าใจว่าความเมตตาและความสงบไม่ใช่แค่คำสอน แต่เป็นพลังที่สัมผัสได้ พระอาจารย์กิติยืนอยู่ข้างหลัง ยิ้มบางๆ รู้สึกดีใจที่บทเรียนของพระพุทธรูปยิ้มถูกส่งต่อไปยังผู้คนรุ่นใหม่ ค่ำคืนนี้ วัดภูเขายิ้มเต็มไปด้วย รอยยิ้มขององค์พระที่อบอุ่นและพลังแห่งเมตตา ค่ำคืนหนึ่ง พระอาจารย์กิตติยังคงนั่งสมาธิหน้าองค์พระพุทธรูปยิ้ม ท่านสังเกตว่า รอยยิ้มขององค์พระเริ่มส่องแสงนุ่มๆ เป็นประกายคล้ายแสงทองอ่อนๆ ทันใดนั้นท่านเห็นภาพซ้อนหลายชั้น ภาพอดีตของพระสงฆ์และชาวบ้านที่เคยอยู่ในวัด ผู้ล่วงลับหลายสิบปี ยืนรอบองค์พระ รอยยิ้มของพวกเขาเต็มไปด้วยความสงบ พระพุทธรูปยิ้มเหมือนสะท้อนความดีและความเมตตาที่เกิดขึ้นจริงในอดีต พระอาจารย์กิติเข้าใจทันทีว่า รอยยิ้มของพระพุทธรูปไม่ได้ลึกลับเพื่อหลอกใจผู้คน แต่เป็นเครื่องเตือนใจให้รู้จักความเมตตาและความสงบใจ รอยยิ้มนี้รวมพลังของความเมตตาที่พระสงฆ์ให้กับชาวบ้าน ความสงบของผู้ที่สละชีวิตช่วยเหลือคนอื่น พลังแห่งความเข้าใจและการปลดปล่อยความทุกข์ พระอาจารย์กิติสวดมนต์บทยาวพร้อมกำหนดจิตไปยังอดีต รู้สึกได้ว่ารอยยิ้มขององค์พระช่วยปลดปล่อยพลังลี้ลับทั้งหมด ความเศร้าและความทุกข์ของอดีตถูกทำให้สงบ ผู้ล่วงลับได้รับการปลดปล่อย ผู้มาเยือนวัดได้รับพลังเมตตาและความสงบใจ ค่ำคืนนี้ พระอาจารย์กิติรู้สึกว่าเขาได้เข้าใจความหมายแท้จริงของพระพุทธรูปยิ้ม ไม่ใช่เพียงรอยยิ้มทางกาย แต่เป็นสะพานแห่งจิตใจระหว่างอดีตและปัจจุบัน สอนให้ทุกชีวิตรู้จักความเมตตา การให้อภัย และการปลดปล่อยความทุกข์ วัดภูเขายิ้ม กลายเป็นสัญลักษณ์ของความสงบ และพลังเมตตาที่ถ่ายทอดไปยังผู้คนรุ่นใหม่ตลอดกาล หลังจากค่ำคืนแห่งความลี้ลับและการปลดปล่อย พระอาจารย์กิติยังคงอยู่ที่วัดภูเขายิ้มเพื่อสังเกตผู้มาเยือน เด็กนักศึกษาและชาวบ้านหลายคนที่เข้ามาเยี่ยมชม เริ่มมีความสงบในใจ คนที่เคยกังวลหรือเครียดกลับรู้สึกเบาใจและคิดบวกมากขึ้น ผู้มาเยือนบางคนเห็นรอยยิ้มขององค์พระแล้วเกิดแรงบันดาลใจทำความดี พระอาจารย์กิติสังเกตว่า รอยยิ้มขององค์พระเป็นพลังที่เชื่อมโยงผู้คนรุ่นเก่าและรุ่นใหม่ พลังแห่งอดีตที่พระสงฆ์และชาวบ้านทิ้งไว้ การปลดปล่อยความทุกข์ของผู้ล่วงลับ การสร้างความสงบและเมตตาให้กับผู้คนปัจจุบัน ท่านกล่าวกับผู้มาเยือนว่า รอยยิ้มของพระพุทธรูปนี้ เป็นบทเรียนให้เรารู้จักการปลดปล่อยความทุกข์และมอบความเมตตา ใครเข้าใจมันจะพบความสงบและความสุขภายใน จากวันนั้น วัดภูคำยิ้มเริ่มกลับมามีชีวิตทางจิตใจ แม้ทางกายยังคงร้างและผุพัง แต่ผู้คนกลับรู้สึกถึงความสงบ ความอบอุ่น และพลังเมตตาที่แท้จริง พระอาจารย์กิติยิ้มบางๆ รู้สึกพอใจ ความลี้ลับของพระพุทธรูปยิ้มถูกเข้าใจ พลังของอดีตถูกปลดปล่อย วัดกลายเป็นศูนย์กลางจิตใจแห่งเมตตาและความสงบที่ไม่จางหาย ค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนแห่งความสงบ และรอยยิ้มของพระพุทธรูปยังคงอบอุ่นและชัดเจนตลอดกาล รุ่งเช้าวันสุดท้าย พระอาจารย์กิติเดินสำรวจรอบวัดภูเขายิ้ม เขาเห็นความเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจน วัดที่เคยร้างและเงียบสงัดเต็มไปด้วยพลังความสงบ ชาวบ้านและผู้มาเยือนเริ่มเข้าใจความหมายของรอยยิ้ม บรรยากาศเต็มไปด้วยความเมตตาและแรงบันดาลใจ พระอาจารย์กิติกล่าวกับผู้มาเยือนว่า รอยยิ้มขององค์พระไม่ใช่เรื่องลึกลับ แต่เป็นเครื่องเตือนใจให้เราเรียนรู้ ความสงบ ความเมตตา และการปลดปล่อยความทุกข์เกิดจากใจเราเอง เมื่อเราเข้าใจ เราจะเห็นความสงบที่แท้จริงในทุกที่ แม้แต่ในวัดที่ร้าง ท่านยังสังเกตรอยยิ้มของพระพุทธรูปอย่างละเอียด เป็นรอยยิ้มที่อบอุ่นและสงบ ไม่เยือกเย็นหรือท้าทายจิตใจอีกต่อไป เหมือนสะท้อนความเมตตาและความเข้าใจที่ลึกซึ้งที่สุด พระอาจารย์กิติจึงนั่งสมาธิครั้งสุดท้าย ท่านรู้สึกว่าเรื่องราวของอดีตถูกเชื่อมโยงกับปัจจุบัน ผู้ล่วงลับและผู้มีชีวิตต่างได้รับความสงบ วัดภูเขายิ้มกลายเป็นสัญลักษณ์ของความสงบและพลังเมตตาที่ไม่จางหาย ก่อนท่านออกจากวัด พระอาจารย์ยิ้มบางๆ รอยยิ้มนี้จะอยู่กับผู้ที่เข้าใจตลอดไป พลังและบทเรียนของวัดจะส่งต่อไปยังคนรุ่นใหม่และผู้มาเยือนทุกคน ค่ำคืนนี้ วัดภูเขายิ้มยังคงสงบ รอยยิ้มของพระพุทธรูปไม่จางหาย และยังคงส่องแสงแห่งความเมตตาและความสงบใจตลอดกาล